ยาดมตราโป๊ยเซียน
เจนนี่ปัดตอบเรื่องหัวใจ
กึ้งหลายคนก็ยังสงสัย
เจนไม่ขอพูดได้ไหมคะ
อืม
เจนไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนรวม
ครบรอบวันเกิดเป่าเปาอายุหนึ่งขวบแฟนคลับแห่อวยพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ
ค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนแล้วก็ตรงกับวันพระด้วยนะคะวันนี้เราก็มีหลายข่าวเลยทีเดียวนะคะทั้งข่าวประเด็นข่าวกระแสข่าวความคืบหน้าของละครด้วยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะละครเรื่องแรงเงาภาคสองหรือว่าแรงเงาแรงแค้นนะคะก็ทำพิธีบวงสรวงสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราก็มีเก็บตกประเด็นแล้วก็ความคืบหน้ามาให้ได้ติดตามกันนะคะในเรื่องของบทกันบ้างนะคะตอนนี้เหล่านักแสดงเองนะคะก็ได้เข้าเวิร์กช็อปแล้วก็เริ่มถ่ายทำคิวแรกกันไปบ้างแล้วทั้งเคนภูมิภูมิเจนนี่แล้วก็อุ้มอิสยาก็บอกว่าตื่นเต้นมีการปรับจังหวะการเล่นเข้าหากันนะคะส่วนในกระแสโลกโซเชียลเองก็รอลุ้นนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
นักแสดงละครเรื่อง แรงเงาเนี่ย เข้าฉากต้องมีประมาณยี่สิบคนขึ้นไปอะค่ะ
<laughs> จริง
จริงๆเพราะว่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นต่อหนึ่งฉากเนี่ยมันเยอะมาก
อืม
เราต้องบอกเลยว่าแต่ละฉากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเนื้อหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราต้องจับจังหวะกันให้ดีอะค่ะเจนนี่จะมีประเด็นกับรัชนกมากขึ้น
อืมประเด็นหลัก
อืม แรงเงาสองเนี่ยพี่เติมเองก็จะใส่รายละเอียด ความความเป็นครอบครัวมากขึ้น
วิกฤตก็โตขึ้นครับก็โตขึ้นความคิดหรืออะไรด้วยการที่ได้อยู่กับมุนินมากขึ้น ความคิดก็อาจจะทันสมัยขึ้นจากเปลี่ยนจากอีกคนเป็นเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยเหรอก็มันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะมันก็ต้องมีเหตุผลของตัวเองอะครับผมให้ไปติดตามในละครแล้วกันครับ
ค่ะแล้วก็สื่อก็ได้ถามถึงเจนนี่ด้วยนะคะเรื่องส่วนตัวค่ะความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักระหว่างเธอกับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยเนี่ยนะคะกระแสลือบอกว่าเลิกลากันแล้วนะคะแต่ว่าความจริงเดี๋ยวฟังจากปากของเธอค่ะ
มีกึ้งหลายคนก็ยังสงสัย
เจนไม่ขอพูดได้ไหมคะ
อืม
เจนไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนรวมเจนพูดเองมันก็ไม่ดีกับตัวเจนนี่เอง
อ่า
แล้วก็กลับกลายว่ากลายเป็นเรื่องของทุกคนในประเทศนี้
อ่า
และเจนนี่ว่าทุกคนก็คงไม่อยากรู้ด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นเจนขอพูดเรื่องงานอย่างเดียวดีกว่าเจนอยู่ในวงการนี้มายี่สิบกว่าปีการมโนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจนอยู่เงียบๆดีกว่า
อืม อืม อืม
ค่ะส่วนทางด้านของพี่หน่องอรุโนชานะคะก็ได้ confirm ยืนยันแล้วนะคะกับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าละครเรื่องยัยตัวร้ายกับนายต่างดาวเวอร์ชั่นไทยที่ณเดชน์จะมารับบทเป็นมนุษย์ต่างดาวสุดหล่อโทมินจุนนะคะส่วนนางเอกค่ะแมทภีรนีนะคะก็มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะส่วนความเป็นเวอร์ชั่นไทยนะคะพี่หน่องก็บอกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นแบบไทยนะไม่เหมือนกับเกาหลีนะแต่เป็นไทยๆนะคะจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปฟังค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอนนะคะ
ค่ะ
Confirm ว่าเป็นน้องณเดชน์นะคะ แล้วก็นางเอกตอนนี้ก็ confirm เป็นน้องแมทภีรนีย์ค่ะ แน่นอนค่ะ confirm ปรับน้อยมากค่ะ แต่ว่าจะจะปรับในส่วนที่เป็นโชซอนที่เป็นประวัติศาสตร์ของเกาหลี อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นประวัติศาสตร์ของไทยในยุคสมัยพระนารายณ์ซึ่งเราก็กำลังทำการ research ข้อมูล ซึ่งในสมัยพระนารายณ์เริ่มมีกล้องดูดาวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเข้ากับเรื่องของตรงนี้ที่จะ อย่างเหมาะสมนะคะว่าจะย้อนยุคกลับไปในสมัยอยุธยา เราก็ co กับทาง เอช เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็น เป็นผู้ที่ผลิต You Came From the Star แล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ก็จะถ่ายทำเดือนกันยายนนะคะโอ้ข้าม fitting กันไปเลยบอกบอกเวลาที่จะถ่ายทำกันแล้วนะคะพี่น้องบอกว่าแมทนี่นะคะดูเวอร์ชันเกาหลีมาแล้วถึงสามรอบด้วยกันนะทำการบ้านแล้วนะ
โอ้ แค่พล็อตเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะคะมนุษย์ต่างดาวในยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ อ๋อจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวความคืบหน้าต่างๆก็ติดตามกันในโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานี่แหละค่ะมาที่ละครเรื่องสายลับจับแอปกันบ้างค่ะเหล่านักแสดงนะคะบอยปกรณ์อ้วนรังสิตค่ะพลนวัฒน์แล้วก็สาวๆจีสแกนครบทีมเลยค่ะแพทริเซียซีนภัทรากรซีนปัญญานัทนะคะก็มาบันทึกเทปรายการ Today Show ค่ะเล่าเรื่องราวหรือว่าจะเป็นเผาก็ไม่แน่ใจนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องนี้กันอย่างสนุกสนานค่ะหลังจากที่ไม่ได้รวมแก๊งกันมานานแล้วตั้งแต่ละครถ่ายจบนะคะก็ประมาณหกเดือนค่ะใครจะออกรายการแล้วตื่นเต้นที่สุดโดนแซวเยอะที่สุดไปฟังทีมนักแสดงนักแสดงเขาเมาส์กันค่ะ
วันนี้นี่เหมือนเรา reunion เลยค่ะ รวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งก็สนุกมากๆค่ะ
เรียกว่ามาเล่าให้ทุกคนฟังถึงความน่าสนใจของละครเรื่องนี้ครับ
เขาหนูเกรียมเลยค่ะเมื่อกี้
ก็สนุกสนานกันไปใช่ไหมคุณอ้วน
ครับก็มามามาให้เล่าให้เห็นว่าละครเราสนุกแค่ไหน
ใช่ส่วนไอการเผาก็เป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมา
แนะนำตัวละครใหม่ด้วย
ครับผม
นักแสดงใหม่นักแสดงใหม่
ครับผม ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับผมก็เป็นผมไม่เคยมารายการนี้ด้วยครับ
แล้วเคยไปรายเคยไปรายการ
ไม่เคยไม่เคยไปรายการอะไรมาเกิดมาก่อนเลย
ก็ไม่เคย
ใครโดนแซวอยู่เยอะสุดครับวันนี้
พี่บอยค่ะพี่พี่บอยไม่เอาของมาฝากอาต่อยแย่งกันแซวเลยแหละ
<laughs>
ซึ่งวันนี้แพทก็เป็น
หนูว่าหนูทำได้ดีนะคะวันนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
ตอนนี้คืออย่าง part ของผมกับแพทก็คือแพทก็เริ่มแฝงตัวเข้ามาเป็นผู้จัดการวงในบ้านผมแล้วเขาต้องมาอยู่บ้านผมเลย ก็มีเรื่องราวที่แบบเราต้องทดสอบกันแล้วก็จับผิดกันเยอะมากครับผมอยากให้ดูกันครับ
แต่ว่าพลนี่หน้าตาดีนะคะ
ค่ะต้องเชิญมารายการเราบ้างซะแล้วค่ะพี่แหม่ม
ค่ะจะได้แบบว่าพูดเก่งๆนะคะ
ใช่ค่ะฝึกน้องเยอะๆ <laughs> ก็ติดตามรายการ Today Show กันได้นะคะวันอาทิตย์นี้ค่ะยี่สิบห้ามิถุนายนเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีทางช่องสามแล้วก็ช่องสามสิบสามค่ะ
ค่ะนักร้องเสียงดีมีมุกกระจายนะคะโอ๊ตปราโมทค่ะกรรมการคนใหม่ของรายการ ลาเบนด้าไทยแลนด์ซีซั่นสองนะคะก็มาเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะให้ติดตามวันเสาร์นี้ก็ออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะพร้อมกันนี้ค่ะเมาส์เบื้องหลังสนุกสนุกให้ฟังกันด้วยแล้วก็ให้มีข้อความให้ติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะว่าจะเป็นข้อความอะไรไปฟังค่ะ
สนุกมากครับคือสนุกมากจริงๆเพราะว่าเพราะว่าพี่นิวพี่จิ๋วก็สนิทกัน ว่านี่ไม่ต้องพูดถึงว่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือสนิทกันมากพอมันอยู่รวมกันอ่ะมันแบบมันกลายเป็นว่ากรรมการทุกคนมันก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันใช่มันมันการมีการคุยกันโต้ตอบกันกับเด็กกับคนที่มาร่วมรายการกับพิธีกรอย่างนุ้ยอย่างพี่เอกกี้มันคือมันสนุกมากเพราะทุกคนมันสนุกหมดเนี่ยผมต้องอยู่ในสังคมแบบนี้นะครับผมต้องแกร่งแกร่งแกร่งสู้มันคือบุคคลเหล่านี้ครับผมพูดจริงว่า ไม่ควรมารวมตัวกันไม่ควรอาจจะเอามาอยู่รวมกันมันแบบ มันเป็น มันเป็นสลัมในทีวีอะครับ
มันเป็นสลัมในทีวีอะครับ
นะฮะมาอยู่รวมกันมัน สบถคำหยาบคายใส่กัน เมาส์เด็กๆดูโอ้มันมันสนุกมากเออมันสนุกมากสนุกมากสนุกมากมีแบบแอบเชียร์แบบมองคุณหล่อจังเลยอ่ะ
ขอจังเลยอ่ะขอจังเลยอ่ะ
อืมคือถ้าตกรอบพี่ขอกินได้ไหมคะอะไรเงี้ยเออมันก็จะมีแต่ซีนที่มันจะดราม่าเนี่ยก็ดราม่าแบบหนักๆเลยคือคือซีนดราม่าเราก็จะไม่ตลก แต่พอถึงเวลาที่เรา จะต้องเป็นซีนที่มัน entertain ละเราก็จะแบบพยายามเล่นกับว่านกับพี่นิวพี่จิ๋วตลอด
กลับบ้านไปมีอารมณ์ค้างๆบ้างไหมคะหลังจากบันทึกเทป
ก็มีเคิมๆบ้างเคิมๆบ้างหันไปมองเมียแล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าเราชอบเด็กนะคนนั้นมากกว่านะเอ๊ะหรือว่าจะต้องบอกเลิกกับเมียแล้วก็ไปคบกับผู้ชายแทนบางทีมีเคิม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 มีฝากติดแฮชแท็กด้วยว่า ถึงแม้ว่ารักออกแบบไม่ได้นะครับแต่ว่าบอยแบนด์ของคุณออกแบบได้นะครับกับรายการนี้ครับ ลาเบนด้าไทยแลนด์ครับ
ยาวมากเลยค่ะพี่โอ๊ต อันนี้คือเรียนมาจากเด็กๆหรือเปล่า
สันนิบาตครับผมเป็นสันนิบาต
สันนิบาตครับผมเป็นสันนิบาต
ค่ะนี่นี่แค่แบบว่าเชิญชวนนะนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดูว่าในลีลาของการเป็นกรรมการของเขาเป็นยังไงก็ติดตามกันเลยนะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ
ลาเบนด้าไทยแลนด์ซีซั่นสองค่ะในวันอาทิตย์นี้นะคะเวลา หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแล้วก็ช่องสามสิบสามค่ะ
แน่นอนว่าแออัดยัดเยียดในเรื่องของมุกแน่นอนนะคะ
มุกระดับพรีเมียมด้วย
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็เรียกว่างวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับรายการบัลลังก์เสียงทองค่ะงานนี้ค่ะคณะกรรมการนะคะหนึ่งในคณะกรรมการก็คือพี่เอชัยยามิตรชัยค่ะก็นำเจ็ดคนผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะคะมาชวนดูความสนุกที่จะเกิดขึ้นค่ะในรอบ semi-final นะคะก็เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตเสาร์นี้เป็นครั้งแรกค่ะผู้เข้าแข่งขันจะต้องโชว์สดทีละคนบนเวทีแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาชมในสตูดิโอได้ด้วยนะคะโดยการแข่งรอบไลฟ์คอนเสิร์ต
ค่ะ
semi-final เนี่ยจะมีสองวันก็คือเสาร์นี้แล้วก็วันเสาร์หน้าค่ะเพื่อค้นหาสี่คนสุดท้ายไปแข่งขันในรอบ
ค่ะ
final ในวันที่แปดกรกฎาคมนะคะ ผู้ที่จะได้เข้ารอบเนี่ยก็มาจากคณะกรรมการแล้วก็การโหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ของคนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะมีเจ็ดคนนี้แล้วนะคะก็จะมีอีกหนึ่งคนค่ะ
ในวันเสาร์ที่ถึงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่จะกลับมารวมเป็นคนที่แปดนะคะก็มาจากคะแนนโหวตเนี่ยแหละค่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ
อืม
แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาโหวตได้ด้วยเพราะอย่างที่บอกค่ะคนที่ผ่านเข้ารอบมาจากคุณผู้ชมที่โหวตให้เป็น power vote แล้วก็คณะกรรมการซึ่งใครจะเป็นสี่คนสุดท้ายในรอบ final แล้วก็ได้ครองบัลลังก์เสียงทองเป็นคนแรกของประเทศไทยก็ติดตามได้ในรายการบัลลังก์เสียงทองไลฟ์คอนเสิร์ตวันเสาร์นี้นะคะรอบ semi-final รอบแรกค่ะหกโมงเย็นยี่สิบนาทีทางช่องสามสิบสามค่ะนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นรหัสสำหรับโหวตนะคะว่าใครได้รหัสอะไร
ค่ะ อืม ใครได้ G อะไรนะคะแฟนใครก็ดู G ให้ดีกันนะคะ
แล้วก็โหวตค่ะ
ใช่ค่ะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำสติกเกอร์ลายของซุปตาแพ็คคู่ของเรานะคะเป็นเจมส์จิรายุแล้วก็เบลล่ารานีนะคะให้สังเกตเบลล่ารานีนะคะค่อนข้างจะตื่นเต้นมากค่ะเรียกว่าตอนถ่ายเนี่ยนะคะกังวลมากไม่กระพริบตาเลยกลัวว่าภาพเนี่ยจะออกมาไม่สวยไม่ได้อย่างที่แบบทีมงานต้องการนะคะส่วนเจมส์เนี่ยก็ดูจะซนๆน่ารักนะคะแบบชิวๆ
จีรานีนะคะคู่นี้
โอ้ยตื่นเต้นมากไม่กล้าหายใจเลยค่ะ
นี่ตอนแรกๆเบลล่าเขาเก่งไม่กล้ากระพริบตา ถ่ายเสร็จน้ำน้ำตาไหลพรากเลย
น้ำตาไหล
นึกว่าซึ้ง โชว์ก่อนโชว์ก่อนว่าวันนี้เราเราได้อารมณ์ไหน คำว่าอะไรคำว่าอะไร
ไม่รู้
take อะไร take care นะ
Take care นะ you take care นะ
เอ อ
you อย่างนี้ค่ะ
อีกอีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งกรา
กราบ
บค่ะ เราเต็มที่มากๆ แล้วก็สติกเกอร์เราเนี่ยน่ารักแน่นอน
ค่ะก็โหลดกันได้แล้วนะคะจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ
ส่วนละครเรื่องเหยื่อพยาบาทค่ะเมื่อคืนถือว่าเป็นจุดพีคอีกตอนหนึ่งเลยนะคะเข้มข้นมากๆค่ะเรียกว่าเข้มข้นตลอดทั้งเรื่องสำหรับละครเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนค่ะก้องภพรู้ความจริงจากการแอบตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ แล้วค่ะว่าตัวเองเป็นลูกของสร้อยไม่ใช่ลูกของจินดานะคะนี่แหละค่ะ
ส่วนเดี่ยวนี่ก็รู้ความจริงก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้ค่ะไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าช็อตที่
แล้วก็
จินดาเนี่ยเขารู้ว่า ก้องภพไม่ใช่ลูกอ่ะเดี่ยวคือลูกอ่ะเดี่ยวคือคนที่เขาเกลียดที่สุดอ่ะหัวใจเขาจะสลายยังไงนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แฟนๆหลายคนรอชมฉากนี้นะคะ
พี่ด้วยค่ะ
ติดตามกันค่ะละครเหยื่อพยาบาทวันนี้ค่ะหนึ่งทุ่มสิบนาทีช่องยี่สิบแปดละครสนุกช่องยี่สิบแปดค่ะ
ค่ะ มาที่ส่อง ไอ จี ดารากันวันนี้นะคะวันนี้เราไปดู ไอ จี ของ บี้ทัศภาคนะคะแล้วก็กุ๊บกิ๊บค่ะก็วันนี้ ครบรอบหนึ่งขวบแล้วนะคะของลูกสาวค่ะเป่าเปานะคะ พ่อบี้เองก็โชว์ฝีมือในเรื่องของการตัดคลิปนะคะ แล้วก็รวบรวมความน่ารักของเป่าเปาด้วยค่ะส่วนแม่กิฟเองนะคะก็อวยพรให้ลูกสาวนะคะบอกว่าเติบโตอย่างสดใสเป็นคนดีไม่ต้องแล้วก็ต้องไม่ทำให้ใครเนี่ยเดือดร้อนด้วยนะคะด้านแฟนคลับเองเนี่ยก็ เข้าไปอวยพรเป่าเปากันมากเลยนะคะแล้วก็รูปที่แฟนคลับเนี่ยชอบมากที่สุดก็คือรูปที่เป่าเปาขยิบตาข้างเดียวบอกว่าน่ารักมากโต๊ะข่าวบันเทิงก็ขอ กดไลค์แบบว่ารัวๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้มีความสุขเป็นขวัญใจของแฟนคลับตลอดไปนะคะเจ๊เปาบางพลี <laughs> ต้องฝากเนื้อฝากตัวเจ๊เปาด้วยนะคะเพราะอยู่บางพลีเหมือนกัน
เป็นพี่แหม่มบางพลีเหมือนกัน จากพี่ฝนพญาไทเหมือนกันนะคะ <laughs> พักกันสักครู่ก่อนค่ะแล้วช่วงหน้าค่ะโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศแล้วก็ไปชมเบื้องหลังการซ้อมใหญ่ของสามก๊กปลุกชีวิตคิดการใหญ่ไลฟ์ทอล์กโชว์ค่ะ
ทำไม ค่ะ สิบนาฬิกาสี่นาทีนะคะเข้าสู่เบรกที่สองของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะวันนี้ใครเป็นแฟนสามก๊กนี่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่ามาร์คนะคะได้ไปดูเบื้องหลังของ live talk ครั้งนี้มาให้
ครับผม
ให้ ชมกันนะคะ
ให้ชมกันไปแอบเก็บภาพมาครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับสวัสดีครับพี่
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศก็ยังมีแน่นอนแต่ว่าวันนี้เนี่ยไปต่างประเทศแบบประวัติศาสตร์นิดๆก่อนนะครับกับงานสามก๊กปลุกชีวิตคิดการใหญ่
ค่ะ
Live Talk Show นะครับผมที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการซ้อมใหญ่ไปแล้วเป็นงานที่ทางช่องสามกับ บี ซี Tero เนี่ยจัดร่วมกันขึ้นนะครับแล้วก็ได้เชิญวิทยากรมากฝีมือถึงเจ็ดท่านเนี่ย
ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องราวของสามก๊กว่าเกี่ยวโยงอย่างไรกับชีวิตของตนเองนะครับผมโดยงานนี้เนี่ยก็
ค่ะ
คนที่ติดตามสามก๊กที่ช่องสิบสามกันอยู่เนี่ยก็ต้องตื่นเต้นกันน่าดูเลยเพราะว่าเราอินกับเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรใช่ไหมครับพี่แหม่มก็ดู
ค่ะ
พี่แหม่มก็ชมเช่นกันนะครับผมแต่พอผมเห็น list ของวิทยากรที่จะมาผมก็สงสัยว่าเอ๊ะบางท่านเกี่ยวเหรอกับสามก๊กจะมาพูดเรื่องสามก๊กได้ยังไงใช่ไหมครับอย่างคนแรกๆเนี่ย
ทั้งชมทั้งอ่านเลย อืม ค่ะ
กลายไปเป็นเพลงไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเดิม
เกี่ยวแน่นอนอย่างรองศาสตราจารย์ดรสันติภักดีคำเนี่ยนะครับท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ของจีนอยู่แล้วก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของการสงครามในจีนแผ่นดินใหญ่เมื่ออดีตนะครับ
กินใจ มากกว่าวรรณคดีเรื่องใดๆยากอบนะครับได้เคยพูดว่าสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหงนั้น
ส่วนคุณอ๋องนิธิพันธ์วิประวิทย์เนี่ยท่านก็เป็นแฟนตัวจริงของประวัติศาสตร์ราชวงศ์จีนของสามก๊ก
เป็นประโยคของโตขึ้นมาเนี่ย โจโฉตอนวัยรุ่นเนี่ยเมื่อเขาอายุยี่สิบกว่าสร้างวีรกรรมตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น
ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องนี้แบบละเอียดเช่นกัน
จริงๆแล้วเนี่ย
ด้านอาจารย์สงสุพนิ
ผลของการที่ของโจมีเงิน มีคนมีแรง
พงศ์สุพนิมิตรนะครับท่านเป็นกบฏฮวงจุ้ยเป็นฉายาของท่านครับท่านจะมาพูดถึงฮวงจุ้ยที่ใช้ในสามก๊ก
ไม่รู้ฮวงจุ้ย ครองหนึ่งในสามของแผ่นดินจีนรู้ รู้ฮวงจุ้ยด้วยเข้าเรื่องครับ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะก็เกี่ยวหรือเปล่าหรือยังไงแต่ว่าท่านบอกว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นผู้ชำนาญด้านฮวงจุ้ยมากๆนะครับ
หลังจากที่เกริ่นมานานแล้วก็มาถึง หรือฉายาฮกหลง
ใช่
แห่งเขามังกร
มีตัวอย่างตอนหนึ่งของสามก๊กตอนนั้นผมได้ดูอยู่นะครับ
ซุน เทพเจ้าแห่งสงคราม
รบอยู่ในหน้าหนาวครับแต่ขงเบ้งเนี่ยก็ได้คำนวณว่าวันนี้ของทุกๆปีเป็นวันเดียวเนี่ยนะครับ
ความ อลังการของศึกครั้งนี้นะ โจโฉเนี่ยมีเงิน
ที่ลมหวนเนี่ยจะหวนขึ้น
มีคนมีแรง
คำนวณทิศทางลมลมก็เปลี่ยนทิศสามารถยิงธนู
ไม่รู้ฮวงจุ้ย ครองหนึ่งในสามของแผ่นดินจีน
ไปสู้ได้อาจจะได้ชม
อ๋อ
รู้
ซีรีส์กันแล้ว
คือไปไปเอาธนูมา
เข้าเรื่องครับ
ใช่เพราะว่าลมหวนไงครับก็เลยสู้ได้นะครับส่วนดร.ป่วยอุ่นใจนะครับความจริงแล้วเป็นนักชีวฟิสิกส์
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับสามก๊กล่ะ
เออ
อ่ะเกี่ยวนะครับเพราะว่าท่านเชื่อว่าในสมัยนั้นเนี่ยการสงครามมีการใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการรบสงครามด้วยเช่นกันนะครับอย่างตอนนึงเนี่ยเคยมีโจโฉเนี่ยเขาให้สร้างทหารให้ทหารสร้างกำแพงน้ำแข็งในการรบก็เกี่ยวโยงกับวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันส่วนคนรุ่นใหม่อย่างคุณอิสริยะอย่างของ
ค่ะ
Block เอ็น วัน เนี่ยนะครับก็เอาสามก๊กมาทำเป็นแอนิเมชันมาทำเป็นเกมก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยก็บอกว่าผมถามไปว่าแต่ท่านดูสามก๊กกันกี่ครั้งแล้วหรืออ่านกี่ครั้งแล้วบอกว่าไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นชำนาญมากไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
อืม ค่ะ อืม
ที่จะมีการพูดกันเรื่องสามก๊กแล้วได้ครบทุกแง่ทุกมุมได้ขนาดนี้แล้วสามก๊กมาจากจีนแต่เราปรับเปลี่ยนนำมาใช้แล้วกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของต้นรากต้นทานภูมิปัญญาไทยยังไง
สามก๊กเนี่ยสามารถตีความได้เข้ากับยุคสมัยทุกๆยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป
คือสามก๊กเนี่ยคือ มีวิทยาศาสตร์แทรกอยู่ตลอดเวลา แล้ว กลยุทธ์ ในเรื่องของการชนะสงครามเนี่ยครับ สามก๊กเนี่ยใช้วิทยาศาสตร์มีกุนซือหลายคนใช้วิทยาศาสตร์ที่ชนะสงครามได้
เราได้ดูสามก๊กหรือเราเคยได้อ่านสามก๊กเนี่ยเราอาจจะดูสามก๊กเป็นช่วงๆตอนๆเป็นกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์ไปนะครับแต่ว่าเมื่อเราดูครบหรือดูจบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราน่าจะได้เห็นมุมมองของสามก๊กที่กว้างขึ้นในมุมที่สูงขึ้นนะครับเพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้คนคนหนึ่งรุ่งเรืองอะไรกันแน่ที่ทำให้คนคนหนึ่งล่มสลาย
ถ้าคุณจะปลุกชีวิตคิดการใหญ่ คุณต้องมาดูโชว์ครั้งนี้นะครับ นอกจากคุณดู สามก๊กทางช่องสามแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมชมครั้งนี้ให้ได้ครับ อย่าพลาดนะครับ ครับผม
ค่ะดูรูปแบบเมื่อกี้แล้วเหมือนกับเราเห็นสตีฟจ็อบส์นะตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่แล้วเขาก็นำเสนอ
ใช่ ใช่ คือด้านหลังก็จะเป็นกราฟิกจะมีภาพสวยๆตลอดแล้วระบบแสงสีเสียงต้องบอกเลยว่าสวยมากๆอลังการมากๆนะครับผมซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็ยังมีบัตรนะครับที่สามารถไปซื้อเข้าไปชมกันได้วันอาทิตย์นี้นะครับที่โชว์ดีซีชั้นหกนะครับผมบัตรก็ไปสำรองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตทุกสาขาเลยนะครับผมพี่แหม่มก็ไป
ไอเดีย อ่า ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะอ่ะ
อ่ะต่างประเทศบ้าง
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยนะครับเป็นควันหลงของงานโยคะโลกนะครับเมื่อวันซืนเนี่ยเป็นวันโยคะโลกที่ทางไทยเราก็ได้เฉลิมฉลองไปแล้วรวมถึงในทวีปของเอเชียใช่ไหมครับรวมถึงอินเดียด้วยแต่ว่าอย่างอเมริกาเนี่ยเมื่อวานนี้เขาเพิ่งตรงกับวันโยคะโลกเพราะเวลาเขาช้ากว่าเรานะครับอย่าง
ค่ะ
Times Square เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเป็นสถานที่ที่วุ่นวายตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้นะครับที่ Times Square กลับเงียบสงบ เพราะว่าผู้คนนะครับหลายหมื่นคนมารวมตัวกันเพื่อเล่นโยคะครับพี่แหม่มพี่ฝนครับนี่ฮะ
อ๋อที่เงียบสงบเพราะว่า
บรรยากาศแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
เออ
นะฮะโดยเขามีธีมคอนเซปต์ว่าปีนี้เนี่ยเรียกว่า Mind over Madness หรือจิตวิญญาณทดแทนความบ้าคลั่งนะครับเพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ Times Square ตรงนี้เพิ่งมีคนโรคจิตนะขับรถไล่ชนคนมาหยกๆเองเขาก็เลยบอกว่าปีนี้เนี่ยขอความสงบเงียบบน
ค่ะ
Times Square ให้ทุกคนมารวมตัวกันโดยคนที่มาก็บอกว่าได้รับพลังงานรอบๆตัวนะเพราะว่าได้อยู่นิ่งๆแล้วก็ได้รู้สึกเหมือนกับมีสติอยู่กับตัวเองด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าการเล่นแบบนี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกันผู้ที่มาร่วมงานให้สัมภาษณ์ไว้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาใกล้ๆที่บ้านเราบ้างครับที่ประเทศกัมพูชานะครับดูเหมือนว่าตอนนี้วงการบันเทิงจะคึกคักกันมากเลยที่นั่นนะครับเพราะเพิ่งมีการเปิดตัวซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างงูเกงกอง
โอ
ที่นำมารีเมคสร้างอีกครั้งหนึ่งของช่อง
้
พี เอ็น เอ็น นะครับผมคราวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีความยาวถึง สี่สิบ ตอนเลยทีเดียวนะครับโดยเป็นเวอร์ชันที่จะออกทางโทรทัศน์ให้ได้ชมกันนะครับโดยภายในงานแถลงข่าวนะครับก็มีงูเกงกองรุ่นแรกอย่างดีสวัสดิ์วัย เจ็ดสิบ ปีเธอยังสวยอยู่เลยนะฮะ
โอ้
ที่มาร่วมงานแถลงข่าวด้วยนะครับ
เอ๊ะหลวงพี่เคยดูฉบับนี้
จริงเหรอครับพี่แหม่มสนุกไหมฮะ
สนุกติดตา
สยองขวัญไหมครับ
ติดตา
เออติดตานะครับผมโดยครั้งนี้นะครับก็ได้เทพรินดาโลเนี่ยมารับบทเป็นงูนะครับแล้วก็มีศักดาแล้วก็นครมาร่วมแสดงด้วยส่วนสาวน้อยคนนี้นะครับชื่อว่าน้องจูลี่นะครับเธอแสดงเป็นผู้ที่มีงูบนศีรษะเขาบอกว่าครั้งนี้ใช้งูจริงมาไว้บนศีรษะเลย
ใช่เมื่อกี้เห็น
ค่ะ
ในการแสดงขยับกระดึก
ขยับได้
อืม
กระดึกกระดึกตลอดเวลานะ
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศของวงการบันเทิงของกัมพูชาที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับว่ามีการรีเมคเรื่องงูเก่งกองแล้วนะฮะ
ค่ะคนไทยเราก็รู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ดีนะคะ
โด่งดังมากๆจริงๆ
โด่งดังมากเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ